สวัสดีครับปองไป Channel ทุกคน วันนี้มานั่งเล่นครับพี่น้อง วิวอากาศครับ ตรงหน้าอยู่กรุงเทพมหานคร พระราม 5ครับพี่น้อง เบิ่งฝนตกฟ้าอากาศครับพี่น้อง ฝนตก
ไลฟ์ยูทูบเหรอ
แล่นตัว มาสองคนคือเก่า นั่งเล่นครับพี่น้อง ชมวิวอากาศ นี่แหละครับ นั่งไปเที่ยวครับพี่น้อง มาเบิ่งปลาครับ ปลาอากาศ ร้านอาหาร มาคือเก่าครับ ได้ร้านนวดครับพี่น้อง มีก็ร้านอาหาร มาเบิ่งสะพานพระราม 5ครับ
ใช้อินเทอร์เน็ตเกิน
ได้เติมเน็ตแล้วครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ สะพานพระราม 5ครับ มาเบิ่งร้านอาหารครับ ปั๊บ ผมมีปลา ปลาน้ำ ปลาน้ำ ซันเซ็ต นั่งหาเล่นครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอขอบคุณครับ คลิปนี้มาเล่นสะพานพระราม 5ครับพี่น้อง เบิ่งกับสภาพอากาศครับพี่น้อง สะพานพระราม 5นี่ เบิ่งเรือครับพี่น้อง เรือกำลังไปครับพี่น้อง แม่น เบิ่งดีกว่าครับ ก็แล้วครับ สะพานพระราม 5เห็นป้ายบ่ครับ ปะ
โอ้